เขาก็มาดูแลเราบ้างเพราะเราดูแลคนอื่น
ไม่คนอื่นก็เราจะ ให้ เราทำไปทำบุญ
ให้อนามัยมาเจาะเลือดแล้วก็ไปตรวจ ให้
ก็ถือว่าในพื้นที่แล้วก็ดูตรวจเอา
ค่ะให้อนามัยมาเจาะเลือดแล้วก็ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลแกไม่ต้องไป
ได้ทำอะไรไว้เพื่อสังคม
โทรมา ถามอาการมั่งมา หามั่ง มาก็
แต่ก็บอกว่าไปดูเดี๋ยวมาเยี่ยมแล้วไป เรียกพระไปด้วย ให้กำลังใจแกบอกให้กำลังใจ
ใช่
เขาก็สงสัยเลย
แกมีในเฟซ
ได้
ไปตลาดเองมั้งอะไร
แล้วก่อนแกก็ลงไปทุกวัน
แต่ก่อนไม่ได้
เตือนสว่า สงสัยจะเป็นตั้งไม่ตั้งหรือเปล่า
ที่เขามา ตอนแรกที่เข้าโรงพยาบาล ที่ท้องนะ
ไปโอเคไป เอา ไป ยิ้มหน่อยยิ้มหวาน มันก็หวานสุดแล้ว หวานสุดแล้วหวานสุดแล้ว แต่หมอเวลาเขาตรวจ เอาเลือด เจาะเลือดเขาตรวจเลือด